สักครู่นะคะพอดีน้องเขามารับ ผลิตภัณฑ์นะคะเดี๋ยวจูนส่งให้น้องๆก่อน ก็จะมีทั้งชนิดน้ำนะคะแล้วก็มีทั้งชนิดแคปซูลค่ะ ชนิดน้ำและชนิดแคปซูลนะคะ อยากจะให้ช่วยวิเคราะห์เนี่ยจะบอกให้ฟังนะคะ1ขวดนะคะของผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันชนิดน้ำเนี่ยจะเท่ากับ1เม็ดแคปซูลนะคะจะเท่ากันกับ1เม็ดแคปซูลเรียกได้ว่านะคะเพื่อนๆนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ชนิดน้ำเนี้ยไปทานนะคะวิธีการทานก็ทานเช้าครึ่งขวดนะคะก่อนนอนครึ่งขวดเท่ากับ1วันเนี่ยนะคะ เรา ก็จะทานไป1ขวดนะคะแต่ว่า1ขวดที่เราทานเนี่ยจะเท่ากับ1เม็ดนะคะเท่า1เม็ดนะคะแต่ว่าถ้าเราอ่ะทานเป็นอาหารเสริม1เม็ดใน1วันอ่ะพอแล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากจะดูแลให้ดีนะให้เห็นผลรวดเร็วอย่างตัวจูนน่ะมีปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะนะคะแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับตับนะคะจูนมีปัญหาเรื่องของไวรัส A นะคะตอนเด็กๆจูนใช้ขมิ้นชันเนี่ยนะคะ2กระปุกเนี่ยจบเลยนะคะจูนไม่ต้องทานอีกแล้วนะคะแต่วิธีการทานของจูนน่ะก็จะทานตัวชนิดแคปซูลนี้นะคะเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลค่ะ เรียกได้ว่า1วันเนี่ยทาน4เม็ด4เม็ดเนี่ยนะคะถ้าเราทาน1กระปุกเนี่ยที่มี100เม็ดเนี่ยนะคะจูนก็จะทานได้ตัวเนี้ย25วันดังนั้นนะคะจูนทาน2กระปุก นะคะใช้เวลา50วันนะคะจูนไม่ต้องดูแลตัวเองจนถึงวันนี้เลยนะคะไม่ต้องไปทานยาแผนปัจจุบันอีกเลยค่ะปัญหาโรคกระเพาะที่แบบชอบทานส้มตำชอบทานของเผ็ดนะคะมีปัญหาอาการอักเสบต่างๆในร่างกายเรียกได้ว่าหายได้เลยนะคะทานเองมาแล้วมีประสบการณ์นี้นะคะด้วยตัวเองนะคะก็ทานตัวนี้ไปแค่2กระปุกใช้เวลา50วันนะคะปัจจุบันเนี่ยนะคะจูนก็ไม่มีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื่องของโรคกระเพาะอีกเลยนะคะประมาณ 9-10 ปีแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณสมุนไพรดีๆนะคะจากคุณหมอเส็งเลยทีเดียวค่ะแต่สำหรับคนที่แบบว่านะคะอยากจ่ายเงินน้อยนะคะค่อยๆทานไปนะคะดูแลตัวเองไปฟื้นฟูไปนะทานเป็นอาหารเสริมอยากจ่ายง่ายๆนะคะวิธีการทานนะคะเพื่อนๆอาจจะทานวันละ1-2แคปซูลก็ได้นะคะทานวันละเม็ดทานได้100วันเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าทานวันละ2เม็ดก่อนนอนนะคะทานวันละ2เม็ดก่อนนอนก็จะทานได้ถึง50วันเลยค่ะคุ้มเงินคุ้มกระเป๋ามากๆเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้บอกแล้วนะคะขมิ้นชันของคุณหมอเส็งนะคะไม่ได้ดูแลแค่เรื่องของโรคกระเพาะอาหารปัญหาของคนที่มี สิวหรือว่ามีกลิ่นตัวนะคะมีกลิ่นสาบหรือแม้แต่กลิ่นภายในนะคะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะกลิ่นเปรี้ยวนะคะกลิ่นรักแร้พวกนี้นะคะ ดูแลได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ ต้องลองไปทานเองนะคะ แต่สำหรับคนที่มีกำลังน้อยนะคะ หรือว่าถนัดในการที่จะทานชนิดน้ำเราจะทานแบบน้ำไม่ได้เหรอ ได้สิคะนะคะ จ่ายน้อยด้วยนะคะ 1 แพ็คมี 10 ขวดทานได้ 10 วันนะคะ บางคนน่ะก็สั่งเลยนะคะ 3 แพ็คแบบนี้นะคะ 3 แพ็คแบบนี้ นะคะ ทานไปนะคะ 3 แพ็คนี้ก็คือชุด 1 เดือน 30 วันนะคะ เรียกได้ว่ามาเห็นอีกทีนึงค่ะ เอ๊ะทำไมผิวดีจังนะคะ น้ำเหลืองเราดีขึ้น เลือดเราดีขึ้น อาการอักเสบดีขึ้น บางคนมีปัญหาสิวที่หลัง บางคนมีสิวที่ก้นนะคะ นอกจากสิวที่แก้มแล้วนะยังไปมีที่ก้น ไปมีที่หลังด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องของน้ำเหลืองที่ไม่ดีนะคะ หรือว่ามีสารพิษในร่างกายนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถดูแลแก้ไขได้ ทานเป็นผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันในกลุ่มอื่นมีอีกไหม มีค่ะนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะนะคะ ตัวกาแฟสูตร2นะคะ ตัวนี้ผสมขมิ้นชัน แต่ก็ไม่ใช่ขมิ้นชันตัวเดียวค่ะ เป็นขมิ้นชันและก็ผสมตัวผลิตภัณฑ์อื่นนะคะ อย่างเช่นพลูคาวนะคะ เก๊กฮวยนะคะ แล้วก็มีเก๋ากี้ เรียกได้เลยว่าค่ะว่าตัวนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณนะคะ แล้วก็มีหน้าท้องอยากจะให้ระบายของเสียใช้พันทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ
สูตรนี้ค่ะ
จูนใช้เองนะคะ ดูแลผิว ดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพนะคะ มาตลอดเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองทานผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เหมือนกับที่จูนเคยทานนะคะ ก็ถ้าใครนะคะมีคำถามสงสัยนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ทักแชทมาได้ค่ะ ยินดีตอบทุกรายการค่ะ